สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราเตรียมมา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามากๆนะครับ ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องธุรกิจ คือเรื่องสัญญาซื้อขายตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยนี่แหละครับ เราจะมาแกะดูจากเอกสารตำรากฎหมายที่ได้มา เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจแก่นหลักๆ รูปแบบข้อควรระวังแล้วก็เอ่ออาจจะมีตัวอย่างคำตัดสินของศาลให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ จะได้เอาไปปรับใช้กันได้ โอเค มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ สัญญาซื้อขายเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเลยของธุรกรรมต่างๆ ในชีวิตเรา ไม่ว่าจะซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือแม้แต่ในทางธุรกิจ การซื้อวัตถุดิบอะไรพวกนี้ก็คือสัญญาซื้อขายทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้เราก็จะไล่ดูกันไปนะคะ ตั้งแต่ว่าสัญญาซื้อขายมันคืออะไรกันแน่ ทรัพย์สินแบบไหนซื้อได้ แบบไหนซื้อไม่ได้ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดกับสัญญาจะซื้อจะขายหรือคำมันเนี่ยมันต่างกันยังไง รวมถึงเรื่องมัดจำการโอนกรรมสิทธิ์ แล้วก็แน่นอนสิทธิหน้าที่ของผู้ซื้อผู้ขาย ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมานะคะ ก็จะอิงตามเอกสารที่เราดูกันนี่แหละค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มตรงจุดสตาร์ทเลยคำว่าสัญญาซื้อขายจริง ๆ แล้ว หัวใจหลักมันคืออะไรครับ อะไรทำให้มันต่างจากเวลาเราไปเช่าของ หรือว่าได้ของขวัญมาฟรีๆครับ
ค่ะ ถ้าเอาตามตัวบทกฎหมายเป๊ะๆเลยนะคะ มาตรา สี่ร้อยห้าสิบสาม เนี่ยเขาบอกว่าสัญญาซื้อขายคือข้อตกลงที่คนหนึ่งเราเรียกว่าผู้ขายเนี่ยตกลงจะโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน ให้กับอีกคนหนึ่งก็คือผู้ซื้อ แล้วผู้ซื้อก็ตกลงว่าจะจ่ายเงินหรือใช้ราคาของทรัพย์สินนั้นให้ผู้ขายค่ะ
อ๋อ จุดสำคัญคือคำว่าโอนกรรมสิทธิ์นี่เอง
ใช่เลยค่ะ คำนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้สัญญาซื้อขายต่างจากสัญญาอื่นชัดเจนเลย อย่างสัญญาเช่าเราได้แค่สิทธิใช้ทรัพย์ชั่วคราวนะคะ กรรมสิทธิ์จริง ๆ ก็ยังเป็นของเจ้าของหรือผู้ให้เช่า ส่วนสัญญาให้ อันนั้นคือได้กรรมสิทธิ์มาเลย แต่ว่าฟรีไม่ต้องจ่ายราคา แต่สัญญาซื้อขายเนี่ยมันคือการแลกเปลี่ยนกัน กรรมสิทธิ์แลกกับราคาค่ะ แล้วก็เออมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัญญาต่างตอบแทนด้วย คือทั้งสองฝ่ายมีหน้าที่ต้องทำอะไรตอบแทนกัน ผู้ขายก็ต้องส่งมอบของโอนกรรมสิทธิ์ให้ ผู้ซื้อก็ต้องจ่ายเงินรับของไป เป็นการแลกเปลี่ยนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ แกนหลักคือการเปลี่ยนเจ้าของกรรมสิทธิ์ โดยมีราคาเป็นสิ่งตอบแทน ทีนี้ในเอกสารที่ดูมา เหมือนว่าสัญญาซื้อขายมันไม่ได้มีแบบเดียวตกลงปุ๊บโอนปั๊บเสมอไปใช่ไหมครับ เห็นมีพูดถึงคำมั่นว่าจะซื้อขาย หรือสัญญาจะซื้อจะขายด้วย ไอ้สองแบบนี้มันต่างกันยังไงครับในทางปฏิบัติ
ถูกต้องเลยค่ะ คือเราแบ่งสัญญาซื้อขายได้เป็น สอง แบบใหญ่ ๆ นะคะ แบบแรกคือสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด อันนี้ก็ตรงตัวเลย คือตกลงซื้อขายกันปุ๊บ กรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์สินเนี่ย ถ้าเป็นพวกของทั่วไปที่เคลื่อนย้ายได้ สังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น มือถือ คอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ย กรรมสิทธิ์มันจะโอนไปให้ผู้ซื้อทันทีเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ตกลงกัน ถึงแม้ว่าเอ่ออาจจะยังไม่ได้จ่ายเงิน หรือยังไม่ได้ส่งของกันจริง ๆ ก็ตาม อันนี้มันหลักกฎหมายในมาตรา สี่ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งบางทีคนก็อาจจะงงๆนิดหน่อย แต่ทางกฎหมายคือกรรมสิทธิ์ไปแล้วค่ะ
โห โอนทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ทั่วไปนะคะ ส่วนแบบที่ สอง คือ สัญญาจะซื้อจะขาย หรือบางทีก็เรียกว่าคำมั่นว่าจะซื้อขาย อันนี้มันเหมือนเป็นสัญญาขั้นแรกก่อนค่ะ เป็นแค่การตกลงกันว่า เออ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราจะไปทำสัญญาซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์กันจริง ๆ อีกทีนะ อาจจะกำหนดว่าต้องไปทำภายในกี่วันหรือเมื่อไหร่ จุดสำคัญของสัญญาแบบนี้คือ กรรมสิทธิ์มันยังไม่โอนทันทีณวันที่ทำสัญญาจะซื้อจะขายนะคะ มันเป็นแค่สัญญาผูกมัด ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำสัญญาตัวจริงกันให้เรียบร้อย
อ๋อ เหมือนการจองหรือตกลงกันไว้ก่อน แล้วความสำคัญจริง ๆ ของการแยกสองแบบนี้มันอยู่ตรงไหนครับทำไมต้องมีแบบสัญญาจะซื้อจะขายด้วย
ความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ มันอยู่ที่เรื่องของแบบค่ะ หรือรูปแบบพิธีการที่กฎหมายเขากำหนดไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยกับการซื้อขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ๆ หรือที่มีทะเบียน อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์พวกที่ดิน บ้าน คอนโด หรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ เช่น เรือที่มีระวางตั้งแต่ ห้า ตันขึ้นไป แพที่ใช้อยู่อาศัย หรือสัตว์พาหนะพวกนี้เนี่ย กฎหมายในมาตรา สี่ห้าหก เขากำหนดเรื่องแบบไว้อย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
เคร่งครัดนี่ยังไงบ้างครับ
คือถ้าเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด พวกอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาพิเศษที่ว่ามาเนี่ยนะคะ กฎหมายบังคับเลยว่าต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ เท่านั้น ถ้าไม่ทำตามนี้ผลคือสัญญาตกเป็นโมฆะทันทีเลยค่ะคำว่าโมฆะนี่คือเอ่อร้ายแรงนะคะ มันหมายถึงสัญญานั้นเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลยในทางกฎหมาย เสียเปล่าไปเลยตั้งแต่ต้น ต่อให้จ่ายเงินไปแล้วก็เหมือนไม่ได้ซื้อขายกันค่ะ
โห โมฆะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โมฆะเลย แต่ถ้าเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย อสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาพิเศษพวกนี้ หรือแม้แต่สัญญาซื้อขายของธรรมดาที่ราคาสูงหน่อยตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ย กฎหมายในมาตรา สี่ห้าหก วรรคสองวรรคสามเขาไม่ได้บังคับเข้มเท่าแบบแรก แต่เขากำหนดว่าต้องมีหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง ถึงจะใช้ฟ้องร้องบังคับให้อีกฝ่ายทำตามสัญญาได้ค่ะ
หลักฐานที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับ
หลักฐานที่กฎหมายยอมรับนะคะ มีอยู่ สาม อย่าง คืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ หนึ่ง. ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือที่ลงลายมือชื่อของฝ่ายที่ต้องรับผิด คือฝ่ายที่เราจะไปฟ้องเขาอะนะคะ เช่น ถ้าเราจะฟ้องผู้จะขายก็ต้องมีกระดาษอะไรสักอย่างที่ผู้จะขายเซ็นชื่อไว้ว่าตกลงจะขาย หรือ สอง. มีการวางมัดจำกันไว้ หรือ สาม มีการชำระหนี้บางส่วนคือจ่ายเงินค่าของไปบ้างแล้ว
อ๋อ ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งใน สาม อย่างนี้
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีเลยสักอย่างใน สาม อย่างนี้ ต่อให้ตกลงกันด้วยวาจาดิบดี มีพยานรู้เห็นเป็นสิบเป็นร้อย ก็ไม่สามารถใช้สิทธิทางศาลฟ้องบังคับให้อีกฝ่ายทำตามสัญญาจะซื้อจะขายนั้นได้ค่ะ ทำได้มากสุดก็อาจจะเรียกเงินคืนถ้ามีการจ่ายอะไรไปบ้างแล้ว แต่จะบังคับให้เขาขาย หรือบังคับให้เขาซื้อไม่ได้เลย
โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่คนอาจจะพลาดกันเยอะมาก ๆ เลยนะครับ ในเอกสารมีตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาอันหนึ่ง สาม หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า สี่ หก ที่น่าสนใจมาก คือมีการตกลงจะซื้อขายที่ดินกันด้วยวาจา แล้วผู้จะซื้อก็วางเงินมัดจำให้ผู้จะขายไปแล้วด้วย แต่พอถึงวันนัดโอน ปรากฏว่าผู้จะขายไม่ยอมไปโอนให้ศาลตัดสินว่าถึงแม้จะมีการวางมัดจำกันจริง แต่เพราะมันไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือที่ผู้จะขายเซ็นชื่อไว้เลย ผู้จะซื้อเลยฟ้องบังคับให้ผู้จะขายโอนที่ดินไม่ได้ทำได้แค่ฟ้องเรียกเงินมัดจำคืนเท่านั้นเอง โห นี่ชัดเลยว่าแค่วางมัดจำอย่างเดียวบางทีก็ไม่พอ โดยเฉพาะกับที่ดิน เสียโอกาสได้ที่ดินไปเลย เพราะไม่มีกระดาษแผ่นนั้น
ใช่เลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก และก็เป็นบทเรียนราคาแพงได้เลยนะคะ เรื่องการทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดเนี่ยสำคัญมากๆจริง ๆ ค่ะ ส่วนเรื่องมัดจำที่พูดถึงในคดีเมื่อกี้นะคะ กฎหมายเขาก็อธิบายไว้ในมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ว่ามัดจำคือเงินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นที่ให้ไว้เพื่อเป็นพยานหลักฐานว่าสัญญาได้ทำกันขึ้นแล้ว และก็เพื่อเป็นประกันการที่จะปฏิบัติตามสัญญานั้นด้วยค่ะ ปกติก็คือผู้ซื้อนะคะ เป็นฝ่ายผิดสัญญาเอง เช่น ตกลงจะซื้อแล้วไม่ยอมจ่ายเงินส่วนที่เหลือ ผู้ขายก็มีสิทธิ์ริบมัดจำนั้นได้เลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าฝ่ายที่รับมัดจำคือผู้ขายเป็นฝ่ายผิดสัญญาซะเอง เช่น ไม่ยอมส่งของหรือไม่ยอมไปโอนที่ดินตามที่ตกลง ผู้ขายก็ต้องคืนมัดจำให้ผู้ซื้อค่ะ แล้วอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายเพิ่มด้วยนะ ถ้าการผิดสัญญานั้นทำให้ผู้ซื้อเขาเสียหาย
อ๋อ ครับครับ
มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะคำว่ามัดจำเนี่ยไม่เหมือนกับการชำระหนี้บางส่วนนะคะ มัดจำมันเหมือนเงินประกันสัญญาเฉยๆ ถ้าสัญญาดำเนินไปด้วยดี มัดจำก็มักจะถูกเอาไปหักออกจากราคาที่ต้องจ่ายตอนท้าย แต่ถ้าเป็นการชำระหนี้บางส่วน อันนั้นคือการจ่ายค่าของไปแล้วจริง ๆ ส่วนหนึ่ง มันไม่ใช่แค่เงินประกันค่ะ ความหมายทางกฎหมายอาจจะต่างกันนิดหน่อยในบางกรณีค่ะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องรูปแบบสัญญา มัดจำหลักฐานเป็นหนังสือนี่ต้องใส่ใจรายละเอียดจริง ๆ ทีนี้เอ่อมาถึงตัวทรัพย์สินที่จะซื้อจะขายกันบ้างครับ ตรงนี้เริ่มน่าสนใจละ ปกติแล้วอะไรบ้างครับที่กฎหมายบอกว่าเราซื้อขายกันได้
ค่ะ โดยหลักการแล้วนะคะ ทรัพย์สินเกือบทุกชนิดเลยค่ะ สามารถนำมาซื้อขายกันได้ ไม่ว่าจะเป็นของที่จับต้องได้ หรือที่เราเรียกว่าสังหาริมทรัพย์ เช่น รถยนต์ เสื้อผ้า อาหาร โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ หรือของที่จับต้องไม่ได้อย่างอสังหาริมทรัพย์ พวกที่ดิน บ้าน คอนโดมิเนียม รวมไปถึงพวกสิทธิต่างๆ ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ เช่น ลิขสิทธิ์ในงานเพลง สิทธิบัตรในสิ่งประดิษฐ์ หรือเครื่องหมายการค้า พวกนี้ก็ซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้ค่ะ
แล้วถ้าเป็นของที่ยังไม่มีตอนนี้ล่ะครับ ขายได้ไหม
อ่า ได้ค่ะ กฎหมายเปิดกว้างนะคะ ให้ซื้อขายทรัพย์สินที่จะมีในอนาคตได้ด้วย ตัวอย่างเช่น ชาวสวนอาจจะทำสัญญาขายผลไม้ล่วงหน้า ที่จะเก็บเกี่ยวในฤดูหน้า หรือเจ้าของฟาร์มอาจจะตกลงขายลูกหมาลูกแมว ที่แม่มันยังไม่คลอดออกมาเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ทำสัญญาซื้อขายกันล่วงหน้าได้
ฟังดูเหมือนแทบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วมีอะไรที่กฎหมายขีดเส้นแดงไว้ชัดๆ บ้างไหมครับว่า ห้ามซื้อขายเด็ดขาดเลย ในเอกสารใช้คำว่า ทรัพย์นอกพาณิชย์ อันนี้มันคืออะไรครับ
ค่ะคำว่าทรัพย์นอกพาณิชย์ หรือภาษาอังกฤษคือ things outside commerce เนี่ยนะคะ ถ้าอิงตามแนวคิดในประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เนี่ย มันจะหมายถึงทรัพย์สินที่ไม่สามารถมีใครถือเอาเป็นเจ้าของได้เลย หรือทรัพย์สินที่กฎหมายห้ามโอนให้กัน พูดง่ายๆก็คือของที่เอามาซื้อขายกันไม่ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราอาจจะแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ
มีอะไรบ้างครับ
กลุ่มแรกเลยก็คือทรัพย์สินที่โดยสภาพแล้วเนี่ยมันไม่อาจจะมีใครเป็นเจ้าของได้ หรือที่เราเรียกว่าสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกัน ตัวอย่างชัดๆ ก็เช่น ถนนสาธารณะ แม่น้ำลำคลอง ทะเลสาบ ชายทะเล ที่วัด ที่ธรณีสงฆ์ที่ดินสาธารณะที่พลเมืองใช้ร่วมกัน เช่น สวนสาธารณะ หรือที่ป่าสงวนแห่งชาติอะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้เป็นของส่วนรวม ใครจะมาอ้างกรรมสิทธิ์เป็นส่วนตัว แล้วเอาไปขายต่อไม่ได้เลยค่ะ มีคำพิพากษาฎีกาเก่าๆ สี่แปดสองสี่เจ็ดแปด ก็ยืนยันหลักนี้ไว้ชัดเจนว่า ถ้าเอาที่ดินสาธารณสมบัติมาซื้อขายกัน สัญญานั้นก็เป็นโมฆะไปเลย
อ๋อ พวกของส่วนรวมนี่เอง และอีกกลุ่มล่ะครับ
อีกกลุ่มคือทรัพย์สินที่แม้ว่าอาจจะมีคนเป็นเจ้าของได้นะคะ แต่ว่ากฎหมายเขาห้ามโอน หรือจำกัดการโอนไว้อย่างเข้มงวดเลย ตัวอย่างเช่น ยาเสพติดให้โทษ อาวุธปืนเถื่อน อันนี้ชัดเจนว่าผิดกฎหมาย หรืออาจจะเป็นวัตถุโบราณที่ขึ้นทะเบียนแล้ว ซึ่งกฎหมายเฉพาะอาจจะห้ามจำหน่าย หรือที่ดินที่จัดสรรตามกฎหมายปฏิรูปที่ดิน เพื่อเกษตรกรรมหรือสปกสี่ศูนย์หนึ่งอะค่ะ ที่หลักๆ แล้วเขาให้สิทธิทำกินแก่เกษตรกร กฎหมายก็จะห้ามซื้อขายเปลี่ยนมือกันโดยทั่วไป ยกเว้นอาจจะตกทอดทางมรดกให้ทายาทที่เป็นเกษตรกรได้อะไรแบบนี้ นอกเหนือตัวทรัพย์สินแล้วก็ยังมีสิทธิเฉพาะตัวบางอย่างด้วยนะคะ เช่น สิทธิอาศัยในบ้านคนอื่น หรือสิทธิเก็บกิน คือสิทธิที่จะเก็บดอกผลจากอสังหาริมทรัพย์ของคนอื่น สิทธิพวกนี้มันติดอยู่กับตัวคนที่มีสิทธิค่ะ ขายต่อให้คนอื่นไม่ได้ การพยายามไปทำสัญญาซื้อขายทรัพย์นอกพาณิชย์พวกนี้ก็ถือว่ามีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งลงโดยกฎหมาย สัญญาซื้อขายนั้นก็ตกเป็นโมฆะเช่นกันค่ะ
ครับ กระจ่างเลยครับ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราเห็นจะซื้อขายกันได้อย่างถูกกฎหมายจริง ๆ ทีนี้สมมุติว่าเราผ่านด่านเรื่องรูปแบบสัญญามาแล้วทรัพย์สินก็เป็นสิ่งที่ซื้อขายได้ ตกลงซื้อขายกันเรียบร้อย ในฐานะผู้ซื้อเนี่ยครับ พอเราตกลงซื้อแล้ว นอกจากหน้าที่จ่ายเงิน มีหน้าที่อะไรอีกบ้างครับ แล้วก็เออคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ ถ้าของที่ซื้อมามันดันมีปัญหา เช่น มันไม่เหมือนที่โฆษณาไว้ หรือใช้ไปแป๊บเดียวพังเลย อย่างที่ยกตัวอย่างบ่อยๆ ซื้อรถมือสองมาขับไม่กี่วันเครื่องยนต์มีปัญหาซะงั้น แบบนี้ผู้ซื้อเรามีทางออกหรือมีสิทธิเรียกร้องอะไรตามกฎหมายได้บ้างครับ
ค่ะ เริ่มจากหน้าที่ของผู้ซื้อก่อนนะคะ หลักๆ เลยก็มี สอง อย่างค่ะ ตามกฎหมาย คือ หนึ่ง. หน้าที่รับมอบทรัพย์สินที่ซื้อตามมาตรา สี่ร้อยแปดสิบหก ก็คือต้องพร้อมรับของเมื่อผู้ขายเขาเอามาส่งมอบตามเวลาสถานที่ที่ตกลงกันไว้นะคะ และ สอง. หน้าที่สำคัญเลย ก็คือชำระราคาตามมาตรา สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ให้ครบถ้วนตามที่ตกลงกันค่ะ
โอเค อันนั้นคือหน้าที่ที่ต้องทำ แล้วถ้าเกิดกรณีอย่างที่ว่าล่ะครับ ของมีปัญหาซ่อนอยู่ ตอนซื้อไม่รู้เรื่องเลย ผู้ขายอาจจะบอกว่าดีเยี่ยม แต่พอใช้จริงไม่ใช่ แบบนี้กฎหมายคุ้มครองผู้ซื้อยังไงครับ
ค่ะ อันนี้จะเข้าเรื่องความรับผิดชอบของผู้ขาย กรณีที่ทรัพย์สินนั้นมันชำรุดบกพร่องอะกฎหมายในมาตรา สี่เจ็ดสอง เขาบอกว่า ถ้าทรัพย์สินที่ขายไปนั้นมีความชำรุดบกพร่องบางอย่าง ซึ่งเป็นเหตุให้เสื่อมราคาลง เช่น รถมีรอยชนซ่อนไว้ หรือเสื่อมความเหมาะสมแก่ประโยชน์ที่เราตั้งใจจะใช้ เช่นซื้อแอร์มาแต่ไม่เย็นเลย หรือประโยชน์ตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญา ผู้ขายจะต้องรับผิดชอบค่ะ
ต้องรับผิดชอบเสมอไปเลยไหมครับ
เอ่อมีเงื่อนไขสำคัญเหมือนกันค่ะ คือความชำรุดบกพร่องนั้นเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อน หรืออย่างน้อยก็ในขณะทำสัญญาซื้อขายนะคะ หรืออาจจะเกิดขึ้นทีหลัง แต่มีสาเหตุมาจากตอนก่อนหน้า และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ ผู้ซื้อต้องไม่รู้ถึงความชำรุดบกพร่องนั้นในตอนที่ซื้อค่ะ ถ้ารู้ทั้งรู้แล้วยังซื้อ หรือมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดๆ แจ้งๆอยู่แล้ว แต่เราไม่ทักท้วงเอง แบบนี้ผู้ขายก็อาจจะไม่ต้องรับผิดค่ะ
แล้วถ้าเข้าเงื่อนไขที่ผู้ขายต้องรับผิด ผู้ซื้อทำอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ ถ้าเจอทำชำรุดบกพร่องที่ผู้ขายต้องรับผิดชอบแบบนี้นะคะ สิทธิของผู้ซื้อมีหลายทางเลือกค่ะ ขึ้นอยู่กับว่ามันร้ายแรงแค่ไหน หนึ่ง. อาจจะยึดหน่วงราคาไว้ก่อน คือถ้ายังจ่ายเงินไม่ครบ ก็ยังไม่จ่ายส่วนที่เหลือ หรือจ่ายแค่บางส่วนจนกว่าผู้ขายจะแก้ไขให้เรียบร้อย หรือหาของใหม่มาเปลี่ยนให้ สอง. ถ้าความเสียหายมันไม่ได้หนักหนามาก อาจจะยอมรับของนั้นไว้ แต่ขอลดราคาลงตามส่วนที่มันชำรุดบกพร่องไป สาม. แต่ถ้าความชำรุดบกพร่องนั้นมันร้ายแรงมาก ถึงขนาดที่ว่าถ้ารู้แต่แรกเนี่ยคงไม่ตัดสินใจซื้อแน่ ๆ ผู้ซื้อก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้เลยค่ะ คือคืนของให้ผู้ขายไปแล้วก็รับเงินคืนทั้งหมดที่เราจ่ายไป
ฟังดูเหมือนผู้ซื้อก็มีสิทธิพอสมควรเลยนะครับ แต่มีข้อยกเว้นไหมครับที่แบบว่าถึงของจะชำรุด แต่ผู้ขายก็ไม่ต้องรับผิดชอบเลย
มีค่ะ กฎหมายในมาตรา สี่เจ็ดสาม เขาก็ให้ข้อยกเว้นไว้เหมือนกันค่ะ ผู้ขายอาจจะไม่ต้องรับผิดถ้าเข้ากรณีเหล่านี้ค่ะ หนึ่ง. ผู้ซื้อรู้อยู่แล้วในตอนซื้อว่ามันชำรุด หรือควรจะรู้ได้โดยง่าย ถ้าใช้ความระมัดระวังตามปกติของคนทั่วไป เช่น รอยบุบเห็นชัดๆ แต่ก็ยังซื้อ สอง. ความชำรุดบกพร่องนั้นมันเห็นได้ชัดเจนประจักษ์แล้วในตอนส่งมอบ แล้วผู้ซื้อก็รับของไว้โดยไม่ได้ว่าอะไร สาม. ถ้าเป็นการซื้อจากการขายทอดตลาด อันนี้กฎหมายถือว่าผู้ซื้อต้องรับความเสี่ยงเอง สี่. กรณีที่ผู้ซื้อผู้ขายมีข้อตกลงกันไว้ล่วงหน้า ว่าจะไม่ให้ผู้ขายต้องรับผิด หรือที่เรียกว่าข้อตกลงยกเว้นความรับผิดนะคะ เช่น ตกลงซื้อขายตามสภาพที่เป็นอยู่
อ๋อ มีตกลงยกเว้นกันได้ด้วย
ใช่ค่ะ แต่มีจุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อตกลงยกเว้นความรับผิดอันสุดท้ายนี้ คือถ้าผู้ขายรู้อยู่แล้วว่าของมันชำรุด แต่จงใจปิดบังไม่ยอมบอกผู้ซื้อ ข้อตกลงที่ว่ายกเว้นความรับผิดเนี่ยจะกลายเป็นโมฆะทันทีเลยค่ะ ใช้บังคับไม่ได้ ผู้ขายก็ยังคงต้องรับผิดชอบอยู่ดี
เข้าใจครับ แล้วเรื่องระยะเวลาล่ะครับ ถ้าเจอของชำรุดต้องรีบดำเนินการภายในเมื่อไหร่
อันนี้สำคัญมากค่ะ เรื่องอายุความ หรือระยะเวลาในการใช้สิทธิเรียกร้องเนี่ย กฎหมายมาตรา สี่เจ็ดสี่ กำหนดไว้ชัดเจนว่า ต้องฟ้องร้องเรื่องความชำรุดบกพร่องนี้ภายในกำหนด หนึ่ง ปีค่ะ หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้พบเห็นความชำรุดบกพร่องนั้นนะคะ ไม่ใช่นับจากวันที่ซื้อ ถ้าปล่อยเกิน หนึ่ง ปีไปแล้ว คดีจะขาดอายุความ ฟ้องไปศาลก็จะยกฟ้องค่ะ ดังนั้นถ้าเจอต้องรีบดำเนินการนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน
หนึ่ง ปีนับแต่เจอ โอเคครับ
ค่ะ แล้วก็เอ่อนอกจากเรื่องของชำรุดบกพร่องแล้ว ผู้ขายยังอาจจะต้องรับผิดอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ คือเรื่องการรอนสิทธิ อันนี้อยู่ในมาตรา สี่เจ็ดห้า ค่ะ การรอนสิทธิคือ หมายถึงกรณีที่เราซื้อของมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีบุคคลภายนอก หรือคนอื่นมาอ้างสิทธิในของชิ้นนั้นดีกว่าเรา หรือมาก่อกวนขัดสิทธิเราทำให้เราใช้ของที่ซื้อมาได้เต็มที่ หรืออาจจะถึงขั้นถูกยึดของคืนไปเลย
พอยกตัวอย่างได้ไหมครับ
เดินเอาโฉนดมายืนยันว่า เฮ้ย ที่ดินตรงเนี้ยส่วนหนึ่งน่ะ มันเป็นของเขาตามโฉนดนะ เราสร้างล้ำที่เขา แบบนี้เรียกว่าเรากำลังถูกรอนสิทธิในที่ดินที่เราซื้อมาค่ะ ซึ่งตามกฎหมายแล้ว ผู้ขายที่ขายที่ดินให้เรามาเนี่ย ก็ต้องเข้ามารับผิดชอบค่ะ อาจจะต้องมาช่วยแก้ไขปัญหา หรือถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เราค่ะ
โอ้โห ครบถ้วนแล้วก็เป็นประโยชน์หมดมากเลยครับ สรุปแล้วนะครับ จากที่เราเจาะลึกเอกสารกฎหมายเกี่ยวกับสัญญาซื้อขายวันนี้เนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้และควรจะเอ่อตระหนักไว้เสมอก็คือ สัญญาซื้อขายมันไม่ใช่แค่การแลกของกับเงิน แต่มันคือการโอนกรรมสิทธิ์ ซึ่งมีผลทางกฎหมายจริง ๆ จังๆ รูปแบบของสัญญานี้สำคัญมาก โดยเฉพาะกับทรัพย์สินแพงๆ อย่างอสังหาริมทรัพย์ การทำไม่ถูกแบบเนี่ยอาจจะทำให้สัญญาเป็นโมฆะหรือฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้เลย แม้ว่าจะจ่ายเงินไปแล้วหรือวางมัดจำไปแล้วก็ตาม แล้วก็ต้องรู้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างซื้อขายได้ ต้องระวังทรัพย์นอกพาณิชย์ด้วย และในฐานะผู้ซื้อเรามีหน้าที่จ่ายเงิน รับของ แต่เราก็มีสิทธิได้รับการคุ้มครอง ถ้าของมันชำรุดบกพร่อง หรือถ้ามีปัญหาเรื่องสิทธิภายหลัง ซึ่งผู้ขายก็ต้องรับผิดชอบตามเงื่อนไขและเวลาที่กฎหมายกำหนด การเข้าใจหลักการพวกนี้ก็เลยเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ ในการปกป้องสิทธิของตัวเอง เวลาเราทำธุรกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน
ใช่เลยค่ะ แล้วจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องแบบของสัญญาที่กฎหมายกำหนดไว้ค่อนข้างจะเอ่อเคร่งครัดพอสมควรเลย โดยเฉพาะการต้องทำเป็นหนังสือ จดทะเบียนสำหรับอสังหาริมทรัพย์ หรือการต้องมีหลักฐานบางอย่างสำหรับสัญญาจะซื้อจะขายเพื่อจะฟ้องกันได้เนี่ย มันก็มีคำถามชวนคิดที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ คือลองนึกถึงข้อตกลงที่เราอาจจะทำกันบ่อยๆ ในชีวิตจริงนะคะ เช่น ตกลงซื้อขายของกันผ่านแชทไลน์ตกลงจองคอนโดด้วยการพูดปากเปล่า หรือสัญญากับเพื่อนฝูงว่าจะขายที่ดินแปลงนั้นให้ในราคาพิเศษ ข้อตกลงพวกนี้ค่ะ ถึงแม้ตอนแรกมันอาจจะดูเหมือนกันการตกลงที่เข้าใจกันดี ทั้งสองฝ่ายก็ดูยุติธรรมดี แต่ในมุมมองของกฎหมายที่เขาเคร่งครัดเรื่องแบบแผนเนี่ย ถ้าวันหนึ่งมันเกิดปัญหาขึ้นมาจริง ๆ ไอ้ข้อตกลงด้วยวาจาหรือข้อความในแชทพวกนั้นนะคะ มันอาจจะมีน้ำหนักพอในทางกฎหมายเลยที่จะบังคับให้อีกฝ่ายทำตามสัญญาได้ เพราะมันไม่ได้เข้าแบบที่กฎหมายกำหนดไว้เป๊ะๆคำถามก็คือหาข้อพิพาทในอนาคตบ้างคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เอ่อน่าคิดต่อไม่น้อยเลยนะคะ
เป็นคำถามที่กระตุ้นความคิดได้ดีจริง ๆ ครับ ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่มาร่วมกันสำรวจ แล้วก็สกัดเอาแก่นสำคัญจากเอกสารเกี่ยวกับสัญญาซื้อขายในกฎหมายไทย หวังว่าเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้ไม่มากก็น้อยนะครับ